นี่ก็คือ
สำรับติ่ง สวัสดีค่ะ พวกเราสำรับติ่งอยู่กับพวกเราในรายการ
สำ ยำรวมมิ
ยำรวมมิ ตรเออ วันนี้จะมา react อะไรกันนะโอ๊ย
เป็นยำยำ
เอาเป็น reaction
react อีกแล้ว
เป็นยำ react อีกแล้ว
อืม
เออเพราะว่าต้องยำแหละมันมีหลายคลิป
วันนี้เป็น feel แบบอาหารตามสั่งปะ
ใช
โอ้ยคนเขาแบบว่าเพิ่งออกกันมาวันนี้
่
ใช
เป็นโฆษณาจิตโฆษ
คือ
่
ณาใจ
ถามว่าอาหารตามสั่งตามใจใครตามใจกูวันเนี้ย
ตามใจเรา
ใช่
ก็อยากดู
ตามใจพี่วันเนี้ย
อ่า
อืม
ตามใจพี่เลย เพราะว่าคืออยากดูมากแบบว่าทุกคนจะแบบอยาก
อืม
spoil ทุกคนบอกว่า oh my god ดีอย่างนี้เลย
อื
เออ
โอ้มันดีอย่างนี้เลย
ม
ไอ X อะแฮกกันมาแบบ ฉันเข้า X ไม่ได้เลย
มันฉ่ำเกิน
มันฉ่ำเกิน แต่ก็ต้องเข้าไป
อืม
retweet ช่องหน่อย
เอาก่อนซะหน่อย
อ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ลูกแบบเป็นเออเขาเรียกพรีเซนเตอร์อยู่
ใช่
อ่า
อืม
แต่คือทุกคนถ้าทุกคนอยากกลัวตามข่าวสารพวกเราไม่ทันอ่ะ
ใช่
อันนี้คือช่องทางการติดตามของพวกเรานะคะสำหรับติ่งนะคะ มีทุกช่องทางติดๆๆเลยนะจ๊ะ
อ่า
ไปดูได้เลยจ้า
มีทั้งทวิต TikTok แล้วก็ YouTube นะ
อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าป้าล่ะว่าไอ้ที่เราพูดถึงอ่ะที่เราจะมา react เราจะไม่บอกมันคืออะไรแต่ไปดูกันเลย
อ่า
เออแล้วเดี๋ยวก็รู้เองแหละว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไป
คลิปหลุด โฟร์ เค ของโฟร์
อุ้ยไปอยู่อะไรตรงนั้นอ่ะ
คืออะไรอ่ะ อุ้ย หมูย่างเหรอ
คอหมูย่าง
อร่อยใช่ไหมล่ะ
เอ้ยไอ้มาทำไม
ไหนยิ้มคอหมูย่างให้ดูหน่อยสิ
ยิ้มคอหมูย่างตาปิ๊งปิ๊งหน่อย
ช็อตเด็ดเพียบ
โอ้ตายแล้วน่ารักมาก
เลย
โอ้
วันนี้เรามาถ่ายคอนเทนต์กันดีกว่า
แฟน
ได้เลยพร้อมครับ
มาโอเคพร้อม
สไตล์แบบ
โฟร์ขึ้นแล้ว โอ้โห
ไปไป ไปเลยไปเลยครับไปเลยครับไปเลย
โอ้โห หนักจ้า
แล้วคุยจะถึงเส้นชัยหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้นายไม่เจ๋งเลยอะ
เฮ้ยอันนี้น่ารัก
แคป
เสียงเกม
เออขาอ่อนโทษน่ารักเหรอ
โฟร์โฟร์ตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปทำงานไปอาบน้ำแล้วก็ไปตำ
เราแบบปลุก
เดี๋ยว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 ขอนอนก่อนไหมเนี่ย
ช็อตเด็ดพร้อมแคป มานี่
โอ้
ตื่น ตื่นได้แล้ว
ไหวแล้วขอนอนตรงนี้เลยได้ไหมอะ
ง่วงขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้ดีแคป ตื่น
โอ้ยขนนุ่มที่สุดเลย
แอบเล่นกับแมวผมเหรอ อย่างนี้ต้องโดน
ฉันรอลุ้นอยู่นะว่าลูกฉันจะเรียกชื่ออะไร
แคท แคท
หืม อยากเกิดเป็นแมวอ่ะ
แค่ความน่ารักเขาเนาะ
อยากเกิดไปแล้ว
อืมนั่นมันน่ารักไง พบกับคลิปหลุดคมชัด โฟร์ เค ของพวกเราได้อีกเพียบ ติดตามด้วยนะครับ
เจมินายไม่เอา คลิปหลุด โฟร์ เค ของ Gemini คอนเทนต์ชัดๆ โฟร์ เค มาแล้วครับ
อันนี้คือหลับจริงปะ
แบบจริง
คือหลับจริง
ก็ดูจริงอยู่นะ
แสดงแสดงเหมือน
ขับเหมือนมาก
หลับจริงซะด้วยเขาว่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยกัดทำไมเนี่ย
โอ้อ้าปากอย่างกว้าง
ครบเลย
อาบางอย่างกว้าง
เอาโทรศัพท์มา
ไม่
เฮ้ย
ไม่
โอ้โหตัวเล็กขึ้นมาทันที
เต้นเต้นเต้น
ก้มอย่างนี้
คุณพระนาราโก
อะไรอ่ะ แต่งตัวมาดแมนนะ
เฮ้ยเราต้องเปิดปะ
แบบ โดนแคปแน่นอน
เฮ้ยแกเรายัง ลบเลย ลบเร็วๆ
จังหวะนี้แหละแคป
เอามาลบเลย
ฟังพี่
ถึงเรื่องอย่างลบอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
หาจัดขนาดนี้ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เก็บไว้ดีกว่า
แต่ความรู้สึกที่กูมีกับมึงเนี่ยกูว่าตรงกันนะเว้ย
ไม่เลิฟหรอ
ละครเวทีเหรอ
ไม่เลิฟแหละ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
อารมณ์ได้ต้องพร้อม
อือหือ
โห
น้องชัดเนาะ
หันไปหน่อยเร็ว
ไม่
ไม่
เร็ว
จะต้องหันไปด้วยแฟนมากมึงทำไงดีวะ
อรุณสวัสดิ์
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยโอ้โหมาไม่สู้ไม่เสียง
อ้าว
ยังชัดอยู่
เลยอยากจะ
ชัดไม่ว่ากันน้ำด้วยอ่ะ
กันแล้ว
โอ้โห
โทรศัพท์ไม่เป็นไรจริงอ่ะโอเคเหรอ
ชิวดูนี่ดีกว่าหาโคตร
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอาพอหยุดเขิน
แคป
เขิน
แคป
ไม่เอา
แคปพบกับคลิปหลุดคมชัด โฟร์ เค ของพวกเราได้อีกเพียบติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะแค จบแล้วหรอ จบแล้วหรอ จบแล้ว ทุกคน ทุกคนหยุด โอเคค่ะก็จบแล้วนะคะนี่ก็คือ React โฆษณาของ Samsung ที่เป็นลูกเราเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง
ใช่
อ่าก็คืออยากจะถามเอ่อทีมงาน Samsung ว่าอยากถามว่าเอ่อ ตอน brief นี่ brief ว่าให้ทำตัวเป็นเหมือนแบบตอนอยู่บ้านที่อยู่ด้วยกันอย่างนี้เหรอคะแบบเป็นแฟนกันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เหรอ
อืม
มันธรรมชาติไงไม่ได้มีบีไม่มีบี
อ๋อก็ว่าแล้วเหมือนเลย อ๋อก็แบบว่าเออเขาเขาบีบมาเพื่อนสั้นๆว่าก็เอาที่ทำมาเอาที่ธรรมชาติ
เอาแบบ
ไม่ไม่คือจริงๆแล้วเขาดูไม่เก่งเนาะดูไม่
ที่อยู่ด้วยกันทุกวันทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม
เก่งเลย
ก็จะเก่งได้ไงทำทุกวันทุกวันแบบนั้น
เพราะดู ทำถึง
ไม่ผู้กำกับผู้กำกับแค่พูดว่าเอาแบบชีวิตประจำวันอะ
เออเขาก็ทำเลยเขาบอกว่าเอาแบบชีวิตประจำวันแค่เพิ่มโทรศัพท์เข้าไป
อืม
เงี้ย
อืม
คือมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ไงลูก
ดูทำถึงมากเลยอะลูกจริงๆแล้ว
อ่าเลือก best scene เลยดีกว่า
เบส
อุ้ย
มี best scene ด้วย
นี่มันไม่ใช่ยำเลยกลัวมาก
มันไม่ใช่ กลัวมี best scene ด้วย
ไม่ก็แบบว่าเมื่อกี้แบบมันมันน่ารักมากอยากรู้ว่าทุกคนแบบว่าแต่ละคนชอบซีนซีนไหนที่สุด
เฮ้ยมันต้องเลือกเหรอ
อ่ะ
เดี๋ยว
เร็ว อันนี้เป็นภารกิจที่เราไม่ได้ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะทุกคนอาจจะช็อกนิดนึง
ไม่ใช้คำว่าไม่ได้ตั้งตัวฮะอ่ะ
อ่ะมาเอาละเนี่ยเร็ว
มา ห้าสี่สามสองไปจับ
Oh my god Oh my god
ทั้งหมดมันเป็นเวซีน
ห้ามตอบสินะ
ฉันทั้งหมดเลยสิ
ไม่เป็นไรพูดอะไรก็ได้พูดไปเลย
ซีนห้องนอน ลูก
ตรงนี้นอนตรงนี้
นี่ทุกคนนี่นี่นี่คือโฟร์นี่คือโฟร์นี่คือเจม
นอนต่อตรงนี้
โอ๊ยขอนอนได้ไหม อันนี้คือยังไงอันนี้คือแบบว่าคือแม่รู้สึกว่ามันธรรมชาติมากมันคือมันยังไงมันแบบว่าปกติเขามาปลุกเราแล้วเรางวงเงียงวงเงียไม่อยากตื่นแล้วเราก็จะโอ๊ยโอ๊ยขอซบอกอุ่นๆหน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยอ๋อ
เออไม่อยากตื่นเลย
ไม่อยากตื่นแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเจมไม่อยากตื่นเลยอ่ะนอนต่ออีกห้านาทีได้ป่ะเจมบอกว่าเออได้ถ้าจะนอนก็มานอนตรงอกนี่อ้าอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย
โอ้โห
โฟร์เหรอโฟร์อันนี้เจมทุกคนเป็นเจมนะนี่เป็นโฟร์หนึ่งสามไม่ขอนอนหน่อยได้บ้างอย่างเงี้ย
โห
วันนี้ โอ๊ยได้แล้ว
แค่มันน่ารักมากคือเอางี้ไอฟินอ่ะมันฟินแต่ว่าแบบว่า มัน
มันอ้อนอ่ะ
มันเป็นโฆษณาที่น่ารักมากเลยอ่ะแบบว่าคือมันเอางี้เสิร์ฟสาววายกันแบบฉ่ำๆอ่ะ หยุดเป็นไร มันฟินมันหยุดฟินไม่ได้
มัน
ไม่มีในหัวอยู่เลย
มัน
คือมันแบบว่ามันน่ารักมากเลยฉากปลุกอ่ะมันแบบเจมแล้วเจมมันทำเสียงมาว่าเออตื่นไปทำงานได้แล้วมึงลองคิดภาพแบบว่าเจมีไนน์โฟร์ทอยู่บ้านเดียวกันแล้วแบบว่าเจมตื่นก่อนนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกมีแค่ในโฆษณาแหละแต่ว่า
อืม
มันไม่ชีวิตจริงอาจจะสลับกันไง
อืม
ก็เป็นก็เป็นโฟร์ทมาปลุกแทนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเจมตื่นได้แล้วทำงานได้แล้ววันนี้ทำงานแต่เช้านะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเจมก็ปลุกเออโฟร์ทก็ปลุกแล้วเจมก็บอกว่าเออขออีกห้านาทีได้ป่ะโฟร์ทแล้วก็พิง
อันนี้เป็นเจม
อันนี้ก็เป็นไงวะเนี่ยโฟร์ทขออีกห้านาทีได้ปะ ใครก็ฟินคุณฟังในจำก็ฟินเหมือนเดิม อ่ะอย่างเงี้ยคือ best scene ของพี่พี่ชอบมากในห้องนอนมันน่ารักมากอ่ะ
โอ๊
ไปสามคนนี้โอลาเนาะนะ
ย
น้อย
เลือกเลือก
โอ๊ย
เลือก
ตะโกน เรื่องไม่ได้
เลือกเลือกเลือก
ไม่นะอยากได้
แมว
อะไรพี่จะเลือกอะไรเหมือนกัน อะไรนะอะไรนะอยากเป็นแมว
แต่ที่อยากเป็นเพราะอะไรอยากโดนกอดอยากโดนจุ๊บมันน่ารัก
อยากเออมันแบบ
มันน่ารักแหละ
เนี่ย มันน่ารัก
เออ
น่ารัก
จูมูตัวเท่าโฟร์จริงด้วย
อันนี้ของจริง
เชื่อ
คือเชื่อเจมแล้วที่เจมเคยพูดไว้ว่าจูมูตัวเท่ามึงเลยเงี้ย
จริง
คือของจริงเห็นกับมือ
โฟร์อุ้มนี่คือหายไปเลยนะเสื้อโฟร์สีอะไรไม่รู้
อืม
โฟจมอยู่ใน
เลยเมื่อกี้
ใช่คือ
ตัวจูโม
ถ้าโฟร์ไม่ตัวเล็กจูมูตัวใหญ่
เพื่อ
ใช่
อืม
อืมงั้นเราคิดว่าโฟร์ตัวเล็กแล้วกันอ่ะ
มันเป็นซีนจูโมอุ้ม
อืม อยากเป็นแมวเลยอ่ะอย่างเงี้ย
อยากเป็นแมวเลยอ่ะ
โอ้ยแมวเลยอ่ะ
ทำไมถึงอยากเป็นแมวหรออ๋อก็อยากโดนก็อยากโดนโฟร์จูบบ้างอ้าโอเค
น่ารัก อ่ะไปสองคน
อืมจะสวาย เอาไป
อ่ะแล้ว
อ่ะไปยี่
อีซีนั้นน่ารักมากช่วยด้วย
อุ้ยเอาซีนไหนดีอ่ะ
แก
เร็วๆหมอพูดออกมา หมอซีนั้นแหละ
ไม่มันเนี่ย เอาฉันชอบนี้ฉันชอบนี้ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
อ่ะ ตู้เย็น
เมื่อ
อืม
สาดน้ำเหรอ
กี้อ่ะ
สาดน้ำครับ
ทำไมชอบทำไมทำไมชอบทำไมชอบสาดน้ำ
อืมมันแบบมันดูมีความเป็นห่วงไงเป็นโอ้ยอะไรวะแบบเออนั่น
เออ โอเคแน่นะแล้ว
เออโอเคแน่นะ
โอ้โหเพิ่มไมโครเวฟ
ความรู้สึก
แต่สาดเต็มที่เลยเมื่อกี้
เออ เตาไมโครวงไมโครเวฟไมโครจิ๋วไมโครใจถ้าถ้ารู้ว่าเป็นคนอื่นเนี่ยจะทำแบบนี้ไหมนะ
เฮ้ยถ้าเป็นคนอื่นก็บอกเออเรื่องของมึงก็มึงแกล้งกูเองอะ
เออ
พอเป็นโฟร์ปุ๊บเฮ้ยเราใส่โอเคไปจริงปะเนี่ย
อืมมันดูเรียวดีอะชอบ
เออ ก็มันก็เลี้ยวไง
ดูดูเหมือนไม่
อันนี้เลี้ยวเลย
ดูเหมือนไม่แสดงเลยชอบ
ไม่ได้แสดงก็บอกว่าเอาชีวิตจริงมาเล่น
เปล่าพี่อะ
อุ้ย
แบบอ่ะ
เลือกเลือก
ไป
อีฝาอันนั้น
เลือกซีนนั้นหน่อยเลือกซีนนั้นเลือกซีนนั้น
อุ้ยมันดีทั้งหมดมันดีทั้งสองอันที่
แต่อันนั้นมันดีมาก
อันนั้นมันดีมาก
อ่ะ
อืม
งั้นฉันเอาอุ้ยอันนั้นก็ดีนะ
เอาจริง
เรื่องอันนั้นเรื่องอันนั้นเรื่องอันนั้น
เรื่องนั้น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 
จริงๆอันนี้ดีเหมือนกัน
อันงับมืออ่ะ
แล้วสองสอง
อุ้ย แต่อันยิ้มของหมูย่างก็น่ารัก
มานะว่าแกจะเลือกซีนที่ฉันอยากเลือกไหมอืม
อืม มันต้องเป็นซีนนั้น
ไป
ไม่แต่ชอบซีน อ๋อเอาเป็นซีนขออ่ะยิ้มคอหมูย่างให้ดูหน่อยได้ไหม
อื ม
เก่งมาก
จริงเหรอนี่คือซีนที่เธอเลือกเหรอ
เก่งมาก ทำไมอ่ะ
มันถึงซีนที่เธอเลือก
ใช่ สมน้ำหน้านะ
แต่อันงับก็น่ารักแต่ว่ายิ้มคอหมูย่างให้ดูหน่อยได้ไหม
อ่ะซีนนั้นคืออะไรที่อยากให้ฟ้าเลือกคืออะไร
ขี่หลัง
อีเขียนก็ดี
ขี่หลังคือแบบ
โอเค
อ่ะยิ้มเขาหมูย่าง
ไม่อย่างนี้ ใครใครรู้สึกว่าคีนซีนขี่หลังดีมาก ดีไหม
ดี
ก็ดีมันก็ดีหมดอ่ะ
เออ
อันนี้ดีไหม
จริงๆแล้ว
มันดีทุก
โอเคซีนขี่
เออ
อัน
หลังเป็นซีนรวมค่ะเอาเลือกเหมือนกัน
อ่ะ
คือยิ้มคอหมูย่างอ่ะ
เชน
เออ
ตอนแม่ขออ่ะไม่ได้บีคือที่น่ารักขนาดนี้เข้าใจปะ
ไม่ได้แบบนี้หรอก เออจริง
ก็แฟนของมันก็ต้องเอ้ย
แฟนขอลูกแบบ
ก็แฟนของมันก็ต้อง
ไม่แล้วพูดว่ายิ้มเขายิ้มของหมูย่างให้ดูหน่อย
เออยิ้มข้าวหมูย่างให้ด้วยหน่อยดิ
อ๋อมันต้องเป็นตัวไม่ได้
ไม่มันต้องเป็นเสียงนั้นด้วยเสียงแบบเสียงว่าอบอุ่น feel แบบแฟนลูบหัวแล้วก็แบบว่ายิ้มให้ดูหน่อยสิเงี้ย
ที่แบบ ที่เหมือนอ้อน
ใช่บอกว่ายิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเอาจริงๆป้าเจมีไนน์ชอบกินคอหมูย่างมากไง
อืม
เออเราก็
แต่โค้ชกินน่ารักมากเลยอ่ะ กินน่ารักมากเลยอ่ะ
คือแบบว่าเจมีไนน์เอาจริง
อุ้ยตกใจหมดเลย
อ่ะถามจริงถามจริงเจมถามจริงฉากนั้นคืออยากเข้าไปกินด้วยไหม
พี่รุ้ตะแก
หมายถึงว่าคอหมูย่างมันน่ากินไง เออคอหมูย่างมันน่ากินแล้วก็เลยบอกว่าอยากเข้าไปกินได้ไหม
อืม
อืม
จริงๆต้องอดใจไว้อยู่
แปลว่าน่าจะเป็นของเจมีไนน์แหละจานนั้นน่ะเพราะโฟร์ดูมีพิราบถ้าเป็นของตัว
มาอุ้ย
อ๋อแอบกิน
เองอ่ะ
อ๋อแอบ
เลยอ๋อ
เออ
กิน
แบบ
ถ้าเป็นของ
เจมีไนน์ก็เลยลงโทษด้วยกันนะยิ้มคอหมูย่างด้วยกัน
ตื่น
เออ
ตื่นแบบ morning ไงแบบ
เออไม่คิด
morning คิดเอ้ย
ลง ลงลงมาจาก morning เราก็เห็นมีจานอยู่ข้างหน้าก็ต้องกินป้า
อ่า
มันต้องกินอยู่แล้วใช่ไหม
อืมโทษฐานที่ปลุกเรา
มีพิรุธ เจมินายเจมินายมีพิรุธนะแก
มีรู้นะ
มีหลุดนะจากเป็นแมวแล้ว
คือจริงๆแล้วอะวางไว้ล่อเขา
อืม
เพราะว่าอยากลงโทษเขาด้วยการให้เขายิ้มคอหมูย่างให้
เออใช่ไหมจะอยากลองของ
ซีนที่เธอเลือกอ่ะ
ทำไม
เหมือนแบบ
จริงอะ
เธอตื่นไปทำงาน
คือเป็นปลาเรียกโฟร์อยู่เงี้ย
แล้วก็แล้วก็ซีนหน้าตู้เย็นเป็นซีนเหมือนแบบว่าวันหยุดอะแบบเอ้ยเธออย่าแกล้ง
ดีนะไม่มีซีนก่อนข้างหลัง
กลัวมาก
ซัมซุงครั้งหน้า
ไม่เอาแต่ว่าไม่ไหวแล้ว
ขอ
มินิซีรีส์
ขอแบบ
โอ้ได้ป้าได้ป้าขนาดนี้แล้ว
ขอมินิซีรีส์ได้ไหม
เหมือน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 โกโก้อะ
รอทุกอย่างมารวบรวมกันแล้วมันก็จะเหมือนเลย
ที่จริงเราฉันชอบมากว่าแบบว่าเขาว่าสามารถทำให้เราอะนึกถึงซีรีส์หลายๆอันรวมๆกันได้
จริง ใช่
เนาะ
อียางลบ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ซีรีส์คือชีวิตจริง
เอยอะไรเอย มันชีวิตจริง
อืม
อันนี้คือเวลาสมมติว่าเราจับเจมีไนน์โฟร์ทไปอยู่
เพราะคอหมูย่างคือเกิดขึ้นในชีวิตจริง
อืม
บ้านเดียวกันจะเป็นอย่างนี้เลย
อ่า
แต่ต้องแอบกล้องไว้นะอย่าให้เขารู้ว่ามีกล้องเพราะงั้นเขาจะไม่
อืม
อืม
ทำให้ดูหน้ากล้อง
อืม
อืมกล้องเดียวที่เขาจะทำคือกล้องซัมซุงเท่านั้น
อันนี้คือ อันนี้คือผู้กำกับไม่อยู่เหมือนกันตั้งกล้องทิ้ง
อ๋อ
อ๋อ
ไว้แล้วแบบว่าใช้ชีวิตเหมือนในชีวิตจริงเลยครับเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อปปล่อย
อ่
ผม
เลยปล่อย
า
เดี๋ยว
ไหลปล่อยจอย
ปล่อยไหลปล่อยจอย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเช็คฟุตพอมาเช็คฟุตปุ๊บ
อืม
ได้เลย
ใช้ได้ทั้งหมดใช้ได้ทั้งหมด
ก็คือจริงๆอ่ะมีฟุตมากกว่านี้แต่คือตัด
คือ
จริง
ตัดมา
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ตัด
อันนี้ไม่
อันนี้ไม่เรียกตัดเลย
อันนี้ตัดมาแล้วเพราะว่ามันเยอะกว่านี้ไง
ใช่ คือเอาจริงๆเอาจริงๆฉันว่านะกว่าจะได้โฆษณาอันนี้ออกมาผู้กำกับก็ลำบากใจเพราะว่า
มันมีหลายซีนกว่านี้ ลำบากใจว่าแบบเออฉันก็ดีอันนี้ก็ดี
มันใช้ได้ทั้งหมด
ก็ลองคิดดูอีฉากปลุกตื่นนอนอ่ะอ้อนไปสิบทีอ่ะต้องตัดออกไปกี่อันที่น่ารักอ่ะ
อืม
เออ
เอ้ย
เสียดาย
เสียดายนะคะคุณกับเสียดายอยู่
ใช่
ใช่เห็นปะก็เสียงมาซิบ ก็นั่นแหละเดี๋ยวคนส่งไปแล้วเนาะ reaction ซัมซุง
อืม
มันชอบมากเลยอ่ะทุกคนไปแล้ววันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
แชร์ subscribe
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมื้อหน้าสำหรับติ่งจอมาเสิร์ฟก็รอติดตามนะจ๊ะวันนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย
กระดิ่ง อย่า